ทางผ่าน จุดเช็คอิน อยู่ระหว่างสารตม มาที่ จังหวัด เลยนะครับ มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ข้างถนน ตอนนี้ก็รอนะครับรอ รออย่างใจเย็น เมืองไทยก็มี ของดีอยู่ในพื้นที่นะครับทุกๆคนเห็นไหม ไม่คิดเลยนะประเทศไทยเนี่ยภูเขาสลับซับซ้อน พื้นที่นี้เราปรับปรุงจากทางหลวงอยู่ แต่ว่า หลังจากหน้าผานี้ไปสวยสวย เอาจริงๆเรานี่เรา ผ่านมาก็จะเจอรถ เป็นขายกาแฟข้างถนน ที่จุดนี้เป็นประจำแต่ก็ไม่เคยแวะ ไม่เคยแวะหานะครับ นี่ครั้งนี้ได้โอกาสได้จังหวะน่าจะเหมาะสมเห็นไหมน้องเขามาเสิร์ฟแล้ว อ่าเห็นน้องเขามาเสิร์ฟแล้วอ่า เขามาเสิร์ฟ นี่เมน
อันนี้อันนี้เป็นคนมามาดันทำเองเหรอครับผม
ู
ผมอยู่ไหนแถวนี้นี่เหรอ
อยู่ท่ามูลเนี่ย
โอ้ยอยู่ท่ามูล
จอดจิบอื
ขอบคุณครับลูก
มเห็นไหมอ่า
อ่าเสียบเลย
อืม อ่า เมนูของน้อง นะครับอันนี้ก็กาแฟ
เหมือนใกล้
กาแฟดำ ชาเป็นชาไทยด้วย ยุทโธปกรณ์ของน้องน่าจะเป็น ชุดแคมปิ้งที่สามารถชงดื่มได้ ครับ น่าสนับสนุนครับเห็นน้องจัดเป็นประจำวันนี้วันจันทร์ ไม่มีนักท่องเที่ยวแต่น้องก็ยังมาเปิดทุกวันเพื่อให้ เพื่อให้อะไรอ่ะเพื่อให้ลูกค้าได้ ได้แบบ ติด การขายของน้องว่ามาขายทุกวันนะ ขอชิม เดี๋ยวจะ รีวิว อืม กลิ่นได้เลยครับ ตัวนี้น้องน่าจะใช้ตัวคั่วเข้ม นะครับเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะโดด นะครับอร่อยครับอร่อย นะครับ ไม่ พอดีผมชอบทานกาแฟดำแบบไม่ใส่น้ำตาลละที่เหลือมันก็จะเด่นเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นกลิ่นใช้ได้ครับน้องถือว่าทำได้ดีนะครับ น่าสนับสนุนใครผ่านไปผ่านมานะครับ จอดจิบคาเฟ่นะครับอยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับ ทางขึ้นอำเภอภูเรือ ใครผ่านไปผ่านมาน้องจะอยู่ขวามือนะครับ มาจากจังหวัดเลย ครับผม